สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการสพปพังงาพาทัวร์สำหรับวันนี้วันอังคารที่ 4 มีนาคม 2568 ดิฉัน นางนิตยาชำนาญนา ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสพปพังงา วันนี้ดิฉันมาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนอกสถานที่ด้วยภารกิจพัฒนาศึกษานิเทศในระยะออนไซต์นะคะ ซึ่งส่งตรงมาจากจังหวัดนครนายกค่ะ รายการของเรานะคะนำโดยท่านธกฤษอัชนาพิพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ท่านรองทั้ง 3 ท่าน ท่านรองไพฑูรย์สนธิเมือง ท่านรอง ภานุวัฒน์จันทอง และท่านรองสักกรินทร์พลมุนนะคะ วันนี้เราจะได้พบกับ 2 ช่วงรายการนะคะ ช่วงแรกช่วงพาทัวร์สำนักงานเขต ทุกท่านจะได้พบข้อมูลข่าวสารจากผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานายพิรมอิสโรนะคะ และช่วงต่อไปนะคะ เป็นช่วงพาทัวร์โรงเรียนดีๆสำหรับวันสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านจะได้รับชมคลิปพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นผลงานการประกวดจากคอนเซ็ปต์เรียนดีมีความสุขสพปพังงา ซึ่งทางสพปพังงาได้จัดประกวดนะคะ และก็ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านจะได้รับชม 2 อันดับด้วยกันนะคะ อันดับที่1นะคะรางวัลชนะเลิศนะคะ และรางวัลที่ 2 อันดับที่2นะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะ ซึ่ง ในลำดับต่อไปสัปดาห์หน้าก็จะได้พบกับอีก 3โรงเรียนนะคะ ซึ่งทางสพปพังงานะคะก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 28 โรงเรียนที่ส่งคลิปเข้ามาประกวดนะคะ แล้วก็ ผลการตัดสินนะคะ แล้วเสร็จนะคะโดยท่านคณะกรรมการนะคะ และจะประชาสัมพันธ์นะอย่างเป็นทางการนะในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ทางรายการของเราจะได้รับชมแบบพิเศษนะคะค่ะรอรับชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะในช่วงของพาทัวร์สปปพังงานะคะ วันนี้ดิฉัน พิรมอิสโรผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาก็ได้รับมอบหมายนะคะวันนี้ให้มาพบปะพูดคุยนะคะ บอกเรื่องราว ของการขับเคลื่อนนะคะของในกลุ่มนิเทศ ด้วยกันนะคะวันนี้เป็นไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้ช่วงนี้จะเห็นว่าเราดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายเชิงรุกนะคะตรงนี้ ก็ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแต่ก็คืออยากจะบอกให้ทุกคนทราบเลยนะคะว่าการที่นโยบายเนี่ย นโยบายที่ผุดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ทางเบื้องบนเนี่ยคิดเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้น ใน ระดับชาติเลยปัญหาที่เกิดขึ้นจากคุณภาพของ ผู้เรียนนะคะซึ่งเกิดขึ้นตรงนี้ก็จะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปนะคะอย่างรวดเร็วดังนั้นเนี่ยเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อคุณภาพการศึกษาของ เด็กหรือว่าลูกๆของเรานั่นเองนะคะ เรื่องที่จะฝากวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องเดือนนี้เดือนมีนาก็จะเห็นว่าเราดำเนินการขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมการประเมินตามแนวทางพิซซ่านะคะในตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นการ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเชิงรุกนะคะก็ทุกๆ2 สัปดาห์เราก็จะมีการติดตามกันซึ่งเรื่องที่ติดตามตอนนี้นะคะเป็นเรื่องที่จะต้องรีบแล้วแหละนะคะฝากนำเรียนไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านนะคะทั้ง132โรงที่ท่านดูแลกันนะคะในเรื่องของการสร้างข้อสอบการอบรมการสร้างข้อสอบวัดผลความฉลาดรู้ทางด้านการอ่านวิทยาศาสตร์และก็ด้านคณิตศาสตร์นะคะ ตรงนี้เพราะทุกตอนนี้นะคะบอกข่าวดีแล้วก็ต้องขอบคุณเลยนะคะว่าทุกโรงเรียนได้ดำเนินการสมัครครบ 100% พังงาครบ 100% แล้วนะคะสปป.พังงาเราตรงนี้เป็นด้านที่น่าชื่นใจแล้วต้องขอบคุณด้วยนะคะแต่ส่วนที่เหลือก็คือฝากนะคะฝากนำเรียนท่านผู้บริหารทุกโรงเรียนนะคะช่วยตรวจสอบและก็ ขับเคลื่อนโดยการที่ให้คุณครูที่สมัครแล้วเนี่ยลงมืออบรมนะคะถ้าให้ดีแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้ก็น่าจะเราควรจะอบรมให้ครบ 100% แล้วนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะมีปัญหายังไงตรงไหนติดขัดยังไงก็โทรสายตรงมาที่ผอ.กลุ่มนิเทศได้นะคะที่ 0826269149 นะคะตรงนี้ยินดีที่จะช่วย แก้ปัญหาและ ขับเคลื่อนไปพร้อมกับท่านนะคะนโยของเราเนี่ย ในกลุ่มนิเทศเราถือว่า ถ้า ท่านมืดมาท่านต้องสว่างกลับนะคะเราก็จะช่วยร่วมด้วยช่วยกันในทุกมิติเพื่อที่จะจับมือไว้และไปด้วยกันเขาเรียกว่าเราพาทำกันเพื่อสร้างเสริมขวัญและกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคนนะคะเราจะร่วมไปด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ฝากนะคะอย่าลืมนะคะช่วยเน้นย้ำนะคะตอนนี้ให้ผู้เรียนนะคะ เขาต้องทราบนะคะว่านโยบายของสพฐของเรานโยบายของท่านรัฐมนตรีคืออะไรนะคะแนวทางเป็นอย่างไรเป้าหมายคืออะไรเดี๋ยวมาทบทวนกันอีกสักรอบนะคะเพราะนั้นนโยบายก็คืออะไรคะ ตอบได้ไหมเรียนดีมีความสุขส่วนแนวทางทำไมคะจับมือไว้แล้วเราไปจับมือไว้ไปด้วยกันส่วนเป้าหมายสำคัญเลยตรงนี้ เป็นนามธรรมถ้าเป็นคำพูดต้องไปเป็นไงคะ ขยายให้นักเรียนทราบด้วยว่าฉลาดรู้ต้องรู้อะไร ฉลาดคิดคิดอะไรฉลาดทำทำอย่างไรทำอะไรบ้างตรงนี้ผู้บริหารและคุณครูนะคะ ช่วยไปขยายความและก็ดำเนินการตามเป้าหมายนี้ว่านักเรียนเราตอนนี้เนี่ยฉลาดรู้หรือยังฉลาดคิดหรือยังฉลาดทำหรือยังยังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะก็ให้นักเรียนรู้ ฉลาดคิดคิดยังไงให้นักเรียนลองฝึกคิดอะไรบ้างฉลาดทำทำลงมือทำทำในสิ่งอะไรนะคะตอนนี้ก็ทางกลุ่มนิเทศก็ฝากนะคะวันนี้ก็คงจะไม่ได้มาตามงานอะไรทาง ก็เรียกว่าอะไรนะทางรายการแบบนี้นะคะแก มาพบกันนะคะเพราะว่าพอกลุ่มนิเทศก็ภารกิจก็เยอะนิดนึงนะคะก็ไม่ได้มาพบกับท่านวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะก็ต้องขอบคุณทางรายการ ที่ ให้มาในช่วงนี้นะคะซึ่งวันนี้ก็คิดว่าทางกลุ่มนิเทศติดตามก็เอาฝากอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องของการนิเทศภายในนะคะตรงนี้ทางผู้บริหารทุกท่านเนี่ยก็เห็นแล้วนะคะลงไป ก็เจอเรื่องของการนิเทศชั้นเรียนนิเทศห้องเรียนก็หลายโรงเรียนก็ทำได้ดีนะคะซึ่งโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ทำเชื่อมั่นว่าทุกโรงเรียนตอนนี้เนี่ยได้เข้าตามแผนการนิเทศที่วางไว้แล้วแหละตามที่ส่งมานะคะก็เดี๋ยวเราก็จะขับเคลื่อนเขาเรียกว่าเป็นปีทองแห่งการนิเทศนะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงานะคะเราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะใน อย่างให้เกิดคุณภาพสุดท้ายแล้วบอกเลยว่าคุณภาพเกิดขึ้นที่ผู้เรียนนะคะตรงนี้ค่ะก็ วันนี้นะคะก็ดิฉันก็ ต้องขอลาท่านนะผู้ชมทุกท่านวันนี้ไปก่อนนะคะก็เดี๋ยวจะขอตัดเข้าไปสู่ในช่วงของ พาทัวร์โรงเรียนดีๆกันเลยนะคะโรงเรียนดีๆที่โรงเรียนมีนะคะโรงเรียนของเราในสังกัดมีโรงเรียนดีๆมากมายแต่ก็เราก็พยายามที่จะรันคิวขึ้นมาจนให้ครบทุกโรงเรียนวันนี้เราก็จะได้พบกับโรงเรียนบ้านปากถักและก็โรงเรียนบ้านพรุในนะคะสำหรับดิฉันวันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ตอ ฐอฐานหอ ภาวนาพุทโธ โอ๊ย ตกใจหมดเลย
หมวยครูเองลูก
ทำไมครูถึงเข้าห้องน้ำนักเรียนเหรอคะ
มานี่เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง โรงเรียนบ้านปากถักปฏิบัติตามนโยบาย Happy Toilet Kick Off Renovate สุขาดีมีความสุข นี่ไง ที่ครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ไว้วันหลังมาด้วยกันนะคะ
ได้เลย ไปกลับห้องกัน
ที่แห่งนี้มีความสุข สนุกกับการเรียนรู้
เราพร้อมจะเรียนรู้ในโลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ อิสระและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน
ภูมิใจที่ได้เรียนที่แห่งนี้
คิดว่าการเรียนโรงเรียนขยายโอกาส คือการเรียนแต่วิชาเก่าๆ เอาแต่ท่องจำแค่นั่งฟังแล้วก็จดตาม ขอให้ทุกคนลืมมันไปได้เลย เพราะโรงเรียนบ้านพรุในเราไม่ได้เรียนแบบนั้น เราให้นักเรียนได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง วิชาการต้องก้าวหน้า ภาษาต้องพิชิต คุณธรรมนำชีวิต เพิ่มพูนทักษะอาชีพต้องที่นี่เลยครับ โรงเรียนบ้านพรุใน เราจะให้นักเรียนได้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เราจะให้นักเรียนแสวงหาคำตอบก่อนที่ครูจะบอก เราจะให้นักเรียนวิเคราะห์ทุกองค์ประกอบ นั่นเอาคิดได้คิดเลขเป็นจะไม่ใช่ปัญหา เพราะอีกไม่ช้าเชื่อว่าโรงเรียนบ้านพรุในจะสามารถก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วยศักยภาพของการบริหารครูดีนักเรียนมีความสุขที่นี่บ้านพรุในทุกวินาทีคือการเรียนรู้ เราจะพาทุกท่านไปรับชมว่ากิจกรรมในแต่ละวันของนักเรียนโรงเรียนบ้านพรุในว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ
พวกเราชาวบ้านพรุใน
กิจกรรมก่อนเข้าแถว
สัมพันธ์แน่นใจ
นักเรียนโรงเรียน
ที่แห่งนี้มีความสุข สนุกกับการเรียนรู้
เราพร้อมจะเรียนรู้ในโลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ อิสระและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน
ภูมิใจที่ได้เรียนที่แห่งนี้
คิดว่าการเรียนโรงเรียนขยายโอกาสคือการเรียนแต่วิชาเก่าๆเอาแต่ท่องจำแค่นั่งฟังแล้วก็จดตามขอให้ทุกคนลืมมันไปได้เลยเพราะโรงเรียนบ้านพรุในเราไม่ได้เรียนแบบนั้นเราให้นักเรียนได้เรียนรู้จริงปฏิบัติจริงวิชาการต้องก้าวหน้าภาษาต้องพิชิตคุณธรรมนำชีวิตเพิ่มพูนทักษะอาชีพต้องที่นี่เลยครับโรงเรียนบ้านพรุใน เราจะให้นักเรียนได้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เราจะให้นักเรียนแสวงหาคำตอบก่อนที่ครูจะบอก เราจะให้นักเรียนวิเคราะห์ทุกองค์ประกอบ
รับชมไปแล้วนะคะกับ 2 ช่วงรายการของเรานะคะช่วงแรกช่วงพาทัวร์สำนักงานเขตนะคะซึ่งท่านผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานายพิรมอิสโรนะคะก็มาแจ้งข่าวสารให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนะคะและก็ช่วงพาทัวร์โรงเรียนดีๆสัปดาห์นี้ก็อย่างที่บอกนะคะก็มีโรงเรียนที่ได้รับรางวัลนะคะในการเข้าประกวดแข่งขัน คลิปวิดีโอสั้นนะคะคอนเซปต์เรียนดีมีความสุขสปป.พังงานะคะซึ่งที่ท่านได้รับชมไปแล้วนะคะก็เป็นรางวัลชนะเลิศนะคะจากโรงเรียนบ้านปากถักนะคะอำเภอกระโปงนะคะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะจากโรงเรียนบ้านพรุในอำเภอเกาะยาวนะคะก็ทางรายการสปป.พังงาพาทัวร์นะคะก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษานะคะ ท่านพิรมอิสโรนะคะและก็โรงเรียนนะคะทั้งสองโรงเรียนนะคะท่านผู้อำนวยการและก็คณะครูนะคะจากโรงเรียนบ้านปากถักและโรงเรียนบ้านพรุในนะคะท่านผู้บริหารทั้งสองโรงเรียนนะคะที่ส่งเข้าประกวดและก็ให้ความสนใจนะคะในกิจกรรมของสปป.พังงาค่ะซึ่งในรายการนี้นะคะก็มีผู้เข้าประกวดแข่งขัน 28 โรงเรียนนะคะทางคณะกรรมการก็ได้ตัดสินเป็นที่แล้วเสร็จไปแล้วนะคะก็ในสัปดาห์หน้าก็จะได้รับชมนะคะใน ผลงานของอีก 3 โรงเรียนนะคะรอรับชมนะคะรับชมกันนะคะแล้วก็เราจะเจอกันอีกครั้งในอังคารหน้านะคะอังคารที่ 10 มีนาคม 2568 นะสำหรับวันนี้รายการสปป.พังงาพาทัวร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ